กลับมาสู่ วี ไอ พี นะฮะ เรายังอยู่กับน้องเมษาวันวิไลเตชะสมบูรณ์นะครับเซเลบไฮโซหน้าใหม่นะฮะ เจ้าของฉายา fashionista ที่มาแรงที่สุดในเมืองไทยตอนนี้นะฮะ โดยเฉพาะใน Instagram นี่คน follow เยอะมากเลยเนาะ มีคนจับตามองเราขนาดนี้เนี่ยเรารู้สึกยังไง
ก็ เขาเลือกที่จะติดตามเราเพราะว่า เราชอบ สิ่งสวยๆงามๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คนก็จะชอบถามว่าแบบ
อืม
เนี่ยทำไปทำไมทำอัพอัพรูปทำไมอัพเราได้อะไรอะไรเงี้ย
อืม
หนูถามดีกว่าว่าแบบว่าถามหนูก็ถามกลับว่าแบบว่าแล้วมีอะไรที่หนูไม่ได้จากการอัพรูปตรงนี้บ้างล่ะอะไรเงี้ยหนูได้ให้นะบางคนแบบ เขาไม่มีเรียกว่าอะไรดีอะคือเหมือนกับว่ามันยากกับการที่เขาจะเห็น detail ของสิ่งต่างๆที่หนูได้โพสต์ลงใน Instagram
อืม
แต่เนี่ยถ้าหนูเป็นคนหนึ่งที่ได้ให้ที่ได้แบบให้เขาได้สัมผัสถึง close up ใกล้ๆของ รูปใน Instagram แล้วเนี่ยหนูรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนการแบ่งปันกันกับคนที่รักของเหมือนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมีคนหาไหมว่าแหมที่ลงลงไปเนี่ยอยากอวดอะฮะ
หนูว่ามันมีสองแง่สองมุมทุกอย่างหนูอยากจะบอกว่าคือหนูอวดหนูอวดอาจจะอวดจริงแต่หนูไม่ได้อวดเรื่องราคาหนูไม่เคยโพสต์ราคาลงไปว่าเท่าไหร่เท่าไหร่แต่หนูอวดความสวยงามแล้วกันค่ะ detail รายละเอียดของสิ่งของไม่ได้อวดราคาค่ะดูด้วยกันนะเราชอบสิ่งเดียวกัน
อืม อืม
อืม
เรา happy เหมือนตุ๊กตาเด็กผู้หญิงแบ่งกันเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อ่าอ่าอ่า
อืม
คิดอย่างนั้น
แล้วคุณพ่อคุณแม่ว่าอะไรไหมฮะอย่างนี้
พ่อแม่ไม่ไม่ว่าแบ่งปันกันไม่ว่าหรอกค่ะการให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเออ เริ่มคุยลึกละหลายท่านก็อาจจะดูดูตรงนี้เอ๊ะแล้วอยากรู้ว่าสาวเซเลบสุดแซ่บคนนี้เนี่ยเป็นใคร
อืม
ครอบครัวทำธุรกิจอะไร
คือทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อะค่ะก็คือทั้ง อย่าตกใจนะคะ <laughs> ทั้งคนเป็นและคนตายค่ะคนเป็นก็คือหนูก็มีที่อพาร์ตเมนต์มีตึกแถวเก็บให้เช่าอะไรอย่างงี้ใช่ปะคะแล้วก็ คนตายก็คือเป็นฮวงซุยอะค่ะเป็นภูเขาเลยค่ะ
อ๋อ
เป็นภูเขาข้างหน้าเป็นแม่น้ำแล้วก็ก็คือตามฮวงซุยอะค่ะที่
คือถ้าจะพูดอย่างนี้คือเศรษฐกิจในครอบครัวต้องดีมาก
อ๋อ
ไม่ถึงกับดีแล้วค่ะพอกินพอใช้นะคะ
หนูกินปีนี้พี่คงอยู่ได้สิบปีนะลูก
ดูจากขนาดตัวหนูใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะเอ่อเมย์มีพี่น้องไหมครับ
มีค่ะมีน้องชายค่ะ
น้องชายคนเดียวอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ อายุยี่สิบค่ะ
ยี่สิบนะ
ค่ะ
แล้ว คุณพ่อคุณแม่ตามใจเราไหม
เรียกว่าตามใจไหมเรียกว่าตามใจก็ได้ค่ะแต่ว่าไม่ใช่ตามใจแบบ อยากทำอะไรทำแต่เป็นการตามใจที่แบบว่า เหมือนถ้าลูกล้มลูกลุกขึ้นเองนะตามเลยอยากทำอะไรทำทำไปจนกว่าจะล้มทำไปจนกว่าจะสุด แล้วเสร็จแล้วลูกก็จะรู้ว่าความสุดตรงนั้นนะมันอยู่ตรงไหนเขาจะใช้ตรงนั้นกลับมาสอนเราอะค่ะ
อืม
นี่ยังเคยชนะการประกวดร้องเพลงที่ไหนอย่างไร
ก็ที่สถาบัน เค พี เอ็น นะคะเคยประกวดตอน
เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
กี่ปีมาแล้วเอ่ย
ได้ หนูอยู่ช่วงประมาณมัธยมค่ะมัธยม
อืม
จริงเหรอชอบร้องเพลง
อืม
ชอบค่ะคือฟังทุกวัน
แล้วได้รางวัลอะไร
ตอนนั้นได้ได้เป็น golden golden แล้วก็ไปประกวดยามาฮ่ารอบรอบชิงชนะเลิศอีกทีหนึ่งได้เป็นเอ่อรองคู่กับเปียโนอะค่ะได้เหรียญเงินเริ่มเริ่มร้องเพลง
อ่ะร้องให้โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่ะแต่แหม เดี๋ยวจะไม่เชื่อกัน
ใช่
เดี๋ยวจะไม่เชื่อกันว่ากันมา
I wanna be where the people are. I wanna see, wanna see them dancing, walking around on those. What's that verse again? Street, not where they walk, up where they run, up where they stay all day in the sun, wandering free. Wish I could be part of that world.
อือหือ
อืม
ขอบคุณค่ะ
โอเค แล้วมาเริ่มออกงานสังคมจนจนเป็นที่ฮือฮามีคนติดตามมากมายขนาดนี้ตอนไหนฮะ
คือตั้งแต่กลับมาที่ไทยใช่ไหมคะไม่ได้
อืม
กี่ปีแล้วคะที่หนูกลับมานั้น
ไม่ได้นับรวม กลับมาประมาณไม่ถึงครึ่งครึ่งปีเลยมั้งคะ
ครึ่งปีฮอตขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ถึงประมาณสามเดือนสามเดือนสี่เดือนมั้งคะถ้าจำไม่ผิด
โอ้โห
โอ้โหหนูมาแรงมากเลย
ใช่
อาจจะแปลกกับคนอื่นมั้งคะแบบแบบหน้าตาไม่ได้สวยเวอร์เป๊ะอะไรอย่างงี้แต่มาแต่งตัวแบบ
เล่น
เอาของนางแบบมาแต่งตัวอะไรอย่างงี้มั้งคะ
แสดงว่าหนู <coughs> หนูก็อาจจะมีลง อินสตาแกรม ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ออกงานงานแรกจำได้ไหมคะงานที่ออกงานแรก
อืม
จำได้ค่ะงานนั้นไปกับเพื่อนๆไปกับน้องเจนิสไปกับเจมไปงานโอเคค่ะโอเค magazine ค่ะ
อืมอ๋อโอเค
โอ้โห แต่งงานไหมครับเนี่ย
แล้วบน บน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 ศีรษะนี่คือ
บนหัวใช่เป็นของเอ่อแอนนาเดลลอโซค่ะ
เห็นว่าแต่งตัว แรงๆแบบนี้เหมือนโอ้เหมือนจะไม่ค่อยแคร์ใครเท่าไหร่ แต่จริงๆนี่น้องเมษาทราบว่าอยู่ในสายตาของที่บ้านตลอด มีเคอร์ฟิวด้วย
มีค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าออกงานแถวนี้มีเคอร์
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะลูก
ตอนนี้เพิ่งยี่สิบสี่ไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วค่ะ
ยี่สิบสี่ยังมีเคอร์ฟิวอีกเหรอ
คือเหมือนคุณพ่อคุณแม่เขามองว่าเป็นงานที่ยังไม่ได้แบบ เนี่ยเรายังไม่ใช่งานประจำอะไรอย่างงี้มั้งคะแล้วก็แบบสังคมออกสังคมก็อันตรายอะไรอย่างงี้มั้งคะแบบ
อืม อืม
คือเรียกว่าอะไรมันหลายแง่หลายมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคอ
หนูขับเองหรือว่าหนูมีคนรถ
แล้วคือ มีคนรถค่ะ
แล้วก็ต้องเคอร์ฟิวไหมคะกี่ทุ่มกี่โมง
อืม
สี่ทุ่ม
เที่ยงคืนฮะ
สี่ทุ่ม
จริงเหรอ
สี่ทุ่ม
จริง
สี่ทุ่มเราถึงบ้านแล้วเหรอ
นี่เรายังพูดว่าเที่ยงคืนนี่ก็ถือว่าโอเคเหมือนซิ
จริง
อืม
นเดอเรลล่าไงใช่ไหมเที่ยงคืน
สี่ทุ่มแต่ว่าบางวันบางวันบางคือวันไหนคุยกันบอกคุณแม่คุณพ่อไว้ว่าแบบวันนี้มี after party นะคะอะไรเงี้ย
ขอหน่อย
อืม
ใช่เขาหน่อยคุณพ่อแม่ก็โอเคอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าปกติแล้วคือสี่ทุ่ม
อืม อืม อ๋อเหรออืม
เคยเห็นแต่น้องต้องบอกว่าน้องเมย์ไปซับเวอร์ ในงานปาร์ตี้คนอื่นๆมันมากมายแล้วถ้าเป็นงานของตัวเองจะโอ้โหจะขนาดไหนอะ เรามีภาพอยากชมไหมคะ
โอ้โหอยากมากฮะ
ที่น้องเมย์เนี่ยโอ้โหวันเกิดตัวเองที่เพิ่งผ่านไปหมาดๆมาให้ชมค่ะ โอ้เป็นไงล่ะ
อืมต้องถามเลยว่าพอเราเป็นคนดังมีชื่อเสียงฮอตมากๆเลยทั้งในแวดวงสังคมในโลกของโซเชียลมีเดีย กระแสตอบรับที่กลับมาเป็นยังไงบ้าง
ก็ มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีอะค่ะ
อืมเดี๋ยวลองเล่าดีให้ฟังหน่อยได้ไหม
ด้านดีก็จะแบบมีคนแบบเวลาไปงาน
ว่า
จะมี
ครับ
คุณเมษาหรือเปล่าคะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะอะไรเงี้ยแบบชื่นชอบมากแล้วก็จะบางทีก็จะมีเมลเข้ามาบอกว่า
อืม อืม อืม
หลังจากที่ได้ผลเอ่อที่แบบมีมีคนแบบว่ามีคนวิจารณ์อะไรมาเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบส่งมาแบบว่าเป็นกำลังใจให้นะคะพี่หนูไม่ได้เขียนมาเอารองเท้าคือหนูจะมีโปรเจกต์เอารองเท้าด้วยแต่ว่าหนูไม่ได้เขียนมาเอารองเท้าหนูเขียนมาให้กำลังใจพี่ค่ะ
อืม
อืมนี่ก็ส่วนหนึ่ง
อืม
ใช่
พี่ไม่ได้เขียนแต่พี่เอาค่ะ
อ๋อ
อ่า
<laughs> รอโปรเจกต์หน้านะคะรอโปรเจก
ไม่ได้เขียนเลยขอเลย
เออ
ต์หน้า
เมื่อกี้เมื่อกี้ในแง่ดีแล้ว
นี่คือแง่ดีนะคะและ
ใช่ค่ะ
แล้ว
แง่แง่
ในแง่ลบ
ด้าน
แง่ลบ
ก็ก็หนูก็เปิดดูหนูก็แบบคือเหมือนกับว่าคนยังไม่ค่อยรู้จักหนูแล้วก็มีเหมือนกับว่ามีมีมาสองแบบเหมือนกับว่ามีเว็บขึ้นมาอะไรเงี้ยหนูก็อ่านดูกระทู้อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าก่อนที่จะซื้อเสื้อผ้ารันเวย์อะไรเงี้ยเอาเงินไปโม้หน้าก่อนดีไหม
ด้านลบ แล้วถ้าอ่านอย่างนี้ไปมีมีหลายคนไหมฮะที่เขียน
เยอะค่ะเยอะรู้สึกนอยเป็นธรรมดาภาษาเด็กนะคะแต่ว่า
อืม
ไม่ไม่โกรธใครค่ะ
คิดจะไปทำมาอ่ะพี่คุยแหมเดี๋ยวนี้เขาทำกันเป็นว่าเล่นอ่ะ
ทำหนูอยากถ้าถ้าหนูทำแล้วคนเห็นแล้วสบายใจหนูก็อยากทำค่ะ
เป็นเรื่องธรรมดา ตัวเองอยากทำ
ตอนนี้ก็ดูแลรักษาผิวหน้าอยู่ให้มันดีขึ้นเพราะตอนแรกๆที่กลับมาแบบหน้าแบบแพ้ตอนนี้เป็นผื่นแพ้หมดเลยค่ะที่กลับมาจากอังกฤษแพ้น้ำแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็แบบ
อืม
พยายามรักษาเข้าคลินิก
เอาผิวพรรณก่อน
ใช่เข้าคลินิกเสริมความงามกับ
อืม
ที่แบบบ่อยๆเลยอะค่ะ
อืม
จะทำอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมจมูกหน่อยตาอีกนิด
ก็ ก็ยังคิดอยู่ถ้าทำอะไรได้ก็ทำก็คงจะไปดัดฟันก่อน
ถ้าทำศัลยกรรมคุณพ่อคุณแม่จะ
กาดเกิดน้ำนะ
ไม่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 ให้
ว่าไหม นั่นสิขนาดเคอร์ฟิวยังมีเลย
พูดเลย ใช่พูดเลยว่าคุณพ่อแม่ไม่ให้แต่ว่าเหมือนกับอะไรที่แบบไม่ไม่เยอะมากไม่ได้แบบคือเปลี่ยนถาวรไปอะไรเงี้ยก็ลองคุยกับท่านได้อะไรเงี้ยเพราะแบบตอนตอนเด็กๆท่านก็จะบอกว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บเงินไว้ทำจมูกแบบเสริมอะไรเสริมทำตาสองชั้นแต่พอโตมาแบบ แม่ไม่อยากให้ลูกทำเลยอะลูกแบบแล้วยิ่งพอเห็นข่าวอย่างนี้อยู่ก็แบบเห็นว่าแบบลูกจะเจ็บตัวเพื่อคนอื่นทำไมอะไรเงี้ย
อยากให้เป็นธรรมชาติ
อืม
ไม่คือแบบว่าคุณแม่บอกว่าลูกรักพ่อรักแม่ไหมอะไรเงี้ยอืมแล้วแบบเสียงวิจารณ์ที่ว่ามาแบบเขาใช่คนที่หนูรักไหม
อืม
อืม
อืมแล้วเนี่ยหนูรักพ่อรักแม่แล้วหนูแบบ ทำให้ทำเพื่อคนที่หนูรักไม่ดีหรอ
จะไปแคร์ทำไมคนที่ที่ที่ไม่ได้
ประมาณใช่
อืม
รักเรา
คุณพ่อคุณแม่เขาจะพูดอย่างนี้
แต่ทีนี้ลองถามตัวเองลึกๆสิฮะว่าต่อไปเราจะสักนิดนะ
ก็อยากทำหนูอยากทำค่ะถ้าทำแล้วสวยเป็น
โมนิดนิดหน่อยหน่อย ไม่ต้องไม่ต้องเยอะมากค่ะบางที
ใช่ไม่มีผู้หญิงคนไหนไม่อยากสวยป่ะคะแล้วยิ่งถ้าสบายใจถ้าให้เขาได้คือปกติถ่ายรูปรองเท้าคนกดไลค์เยอะกว่ารูปหน้าตัวเอง
เออ เออ แต่ทีนี้พอมีแง่ลบมากๆเข้าคนเรามันมีท้อเหมือนว่าหนูก็มีท้อมีแอบร้องห้องร้องไห้บ้างไหมคะ
<laughs> ไม่มีเลยค่ะ หนูไม่ร้องไม่รู้เป็นไรเจ็บนะคะในใจอ่านไปก็เจ็บไปแต่ว่าหนูไม่ร้องไห้เลย
อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ถามว่าเจ็บไหมเจ็บบ่นกับเพื่อนไหมบ่นแต่ว่าแบบไม่ร้องไห้
อืม
เราเหมือนกับว่า
อืมอืม
อย่างที่หนูบอกมาว่าหนูเลือกที่จะแคร์คนที่หนูรักมากกว่าแล้วแบบอย่างเรื่องคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยถ้าว่าหนูคำนึงหนูร้องไห้เลย
ทันที
มัน sensitive มากใช่ค่ะเหมือนแบบเจ็บมากท่านอุตส่าห์ทำแบบให้เราขนาดนี้แล้วเรายังทำให้ท่านผิดหวังอีก
มันเสียใจ แต่ก็เลยทำให้หนูเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กผู้หญิง ธรรมดาธรรมดาหลายๆคนให้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้
อ๋อ คือหนูรู้สึกว่า
มันมีเคสอะไรไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นเคสหนึ่งเลยที่อ่านแล้วเนี่ยแหละคนนี้แหละค่ะคือซินเดอเรลล่าของหนูที่หนูอยากให้เพราะว่าเหมือนกับว่า แรกๆเนี่ยคือหนูก็เขียนลงไปใน อินสตาแกรม อะไรเงี้ยค่ะว่าเหมือนกับว่าให้รักคนที่เรารักเราเหอะให้แคร์คนที่ แคร์เราอะไรเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ก็มีน้องคนนึงเขียนมาบอกว่าทะเลาะกับแม่แล้วก็อยากที่จะแบบกินยาลดความอ้วนอยากทำตาสองชั้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะแบบจะได้เปลี่ยนตัวเองให้แบบดูสวยขึ้นแต่ทีนี้ เขามาอ่าน อินสตาแกรม เมย์เขาก็บอกว่าพี่รู้ไหมคะว่า อินสตาแกรม พี่อะทำให้หนูเปลี่ยนใจ ใช่
เปลี่ยนใจไม่ทำ
เปลี่ยนใจไม่ทำแล้วก็ไปขอโทษคุณพ่อคุณแม่ ใช่แล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหแบบหนูแบบตอนแรกคิดว่าหนูจะให้แค่รองเท้าอย่างเดียวแต่อันนี้ก็เลยว่าหนูให้น้องเขาได้มากกว่ารองเท้าอีกคือหนูได้ให้แรงบันดาลใจเขา
เห็นว่าพอเรามีของแบรนด์เนมเยอะเนี่ย เราก็เริ่มอยากจะแบ่งปันคนอื่น แบ่งปันยังไงครับ
อ๋อก็คือตอนแรกหนูคิดไว้ว่าคือหนูอย่างที่บอกหนูชอบดูการ์ตูนวอลต์ดิสนีย์ที่แบบนางเงือกน้อยซินเดอเรลล่าอะไรเงี้
อ่าอ่า
อืม
ยแล้วทีนี้หนูก็แบบดูซินเดอเรลล่าหนูดูตอนเด็กๆอ่ะดูเป็นร้อยๆครั้งเลยอะค่ะ
อืม
ดูจนจำได้ว่าแบบท่อนนี้ใครต้องพูดอะไรแล้วแบบร้องเพลงอะไรยังไงอะไรเงี้ย
อืม
ร้องตามได้ด้วย
ร้องตามได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็ลืมไปหมดแล้ว
อืม
<laughs> ไม่ค่อยได้ทำแต่ว่า
อืมอืม
อืม
ก็คือตอนนั้นหนูก็เลยคิดว่าเอ้ยใกล้วันเกิดแล้วอะเราอยากทำบุญแบบเราอยากเรียกว่าอะไรทำแบบทำอะไรที่แบบว่าให้ประโยชน์กับคนอื่นบ้าง โดยที่ปกติแล้วทุกปีหนูก็จะทำสังฆทานทำบุญตักบาตรตอนเช้าทำอยู่แล้วเป็นเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเหมือนปีนี้อยากทำอะไรที่แบบ ที่เป็นตัวเองสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะคนอื่นอาจจะมองประหลาดแบบแจกของอะไรเงี้ยหนูอยาก
แจกอะไรล่ะ
แจกรองเท้าค่ะ
เข้าไปไหนในอินสตาแกรมเหรอ
โชว์
ใช่ก็คือโพสต์ว่าจะแจกเหมือนกับว่าตามหาซินเดอเรลล่า
มันเซตเป็นโปรเจกต์ขึ้นมาเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเราเลือกคู่ของเราไว้แล้ว
อืม
เออยังค่ะก็คือเพราะหนูมีไซส์ตั้งแต่สามสิบห้าถึงสามสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบแล้วก็ตั้งไว้ว่าหาแล้วก็แต่ต้องเป็นคู่แรกรองเท้ายี่ห้อเนี้ยคริสเตียนโลพอต้องเป็นคู่แรกของซินเดอเรลล่าจริงๆ ใช่ค่ะ
แล้วหลักเกณฑ์คือไงฮะคนที่จะแจกได้
ก็คือเขียนเข้ามาค่ะเขียนเรื่องความเรื่องราวความชอบเรื่องราวอะไรอย่างงี้เข้ามาให้หนู แล้วหนูก็นั่งอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เข้ามาเยอะไหมคะ
ก็คือนั่งอ่านสามร้อยกว่าฉบับ
โอ้โห
นั่งนั่งนั่งจนถึงตีห้าทุกวัน ตอนนี้ได้แล้วค่ะ
อืม
ประทับใจเขาตรงไหนล่ะถึงคนนี้ถึง
อืม
ตอนแรกๆคือต้องบอกว่าต้องบอกว่ามีสองคนค่ะ
ได้กลายเป็นซินเดอเรลล่าของเรา
อืม
ต้องบอกว่าคนคนคนที่ได้คือเป็นซินหมายเลขสองตอนนี้ค่ะแต่ว่าซินหมายเลขหนึ่งเชื่อไหมคะว่าสละสิทธิ์ค่ะ
เพราะ
ทำไมอะครับ
เพราะว่าไม่มีไซส์เขาค่ะ
โอ้ถูกเขาเบอร์อะไร
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาสามเก้าเกือบสี่สิบอะค่ะ
อ๋อ
อืม
ชื่อชื่อน้องบอกชื่อได้เดี๋ยวค่ะชื่อน้องออมแอมค่ะ
เออเออไม่เป็นไร
น้องคนน้องคนนี้แหละค่ะเป็นเหมือนกับว่าเป็น
ไม่มีไซ
inspiration ให้เมย์แบบเป็น เป็นเหมือนทำให้เมย์รู้สึกว่าในโลกนี้ยังมีคนมองโลกในแง่ดีอยู่ บอกว่าให้คนอื่นได้ค่ะแบบให้คนที่เขาใส่ได้จริงดีกว่าค่ะพี่
อืม
แล้วเข้าใจปะคะว่าแบบหนูรู้สึกแบบโอ้โหแบบทุกวันนี้หนูไม่คิดว่าจะมี อย่างนี้ยังแบบยังมีคนที่แบบ น่ารักมีน้ำใจอะไรอย่างนี้แบบ
อืม
ยอมที่จะให้คนอื่นแบบเพราะเพื่อนหนู
ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะเอาไว้
ใช่เพราะเพื่อนหนูเตือนตลอดว่าแบบระวังนะเมย์แบบทำอย่างนี้จะดีเหรอเดี๋ยวแบบเขาเอาไปขายเอาไปอะไรอย่างนี้ต่อนะแบบเข้าใจใช่ปะคะมันคิดได้หลายมุมอะไรเงี้ยแต่หนูแบบไม่อะเราเราเชื่อว่าแบบเราเชื่อเราเชื่อแบบ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นซินซินอันดับหนึ่งสละสิทธิ์อันดับสองเลย
ได้ค่ะ
ปฏิบัติหน้าที่
ใช่หนูก็เลยไปใช่
นางซินแทน ได้ไปเลยนะฮะ
ได้ไปเลยค่ะ
นอกจากชอบแฟชั่นกิจกรรมที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็พูดว่าทำบุญ ไปทำบุญอะไรบ้างคะ
ทำบุญ ก็เวลาคือคือคุณพ่อคุณแม่จะปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆก็คือจะไปทำบุญทอดผ้าป่าทอดกฐินไปทุกอย่างไปด้วย
ไปกับเขาด้วย
ตามไปด้วยตามไปทุกวัด
ต่างจังหวัดอะไรเนี่ย
ใช่ทำบุญเก้าวัดอะไรไปมาหมดไปทุกอย่างเลยค่ะตามเขาไปคุณพ่อคุณแม่เป็นคนชอบทำบุญมากก็คือจะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ค่อยออกงานแบบ
สังคมอย่างเรา
ออกสังคมอย่างนี้แต่คุณพ่อคุณแม่จะไปออกงานสังคมที่แบบทำบุญ
อืม
อืมช่วยช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมครับว่าวันวันหนึ่งเนี่ยน้องเมย์ทำอะไรบ้างนอกจากออกงานสังคม
ไปทำ
เอาตั้งแต่ตื่นเลยก็ได้
ถ้า ตื่น
ตื่นกี่โมง
ตื่นบ่ายค่ะ
อืม
บ่ายกี่โมง
บ่ายสองบ่ายสามอะไรเงี้ยต้องบอกก่อนว่าแบบอย่างที่บอกว่าหนูนอนตีห้า
อืม
เพราะหนูเป็นคนที่โฟกัสมีสมาธิตอนตีห้าแล้วหนูก็นั่งอ่าน
ทำงานกลางคืน
ใช่นั่งอ่านนั่งเช็คเมลอย่างที่ช่วงนู้นเพราะว่าตอนที่หนูทำทำดิเซอร์อยู่ที่ประเทศต่างประเทศก็นอนยิ่งกว่านี้ค่ะ
อืม อืม อืม
นอนแปดโมงเช้าตื่นห้าโมงเย็น
อืม
ชีวิตจะเป็นแบบอย่างนี้ตลอดอะไรเงี้ยแล้วแบบ
อืม
ตื่นบ่ายสองก็ดีแล้วพลาดมื้อเช้ากับเที่ยงไป
อ่า
ตื่นแล้วทำอะไรต่อ
<laughs> แล้วไงต่อ
แล้วเสร็จแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็นั่งเช็ค Instagram เช็ค Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นั่งนั่งเก็บผักเล่นเกม ก็
อืม
อ่ะเตรียมตัวแล้วตอนเย็น
งาน
ใช่เพราะ
ออกงาน
มันงานมันสักหกโมงทุ่มหนึ่งใช่ไหมเราตื่นสักบ่ายสองแล้วอะแป๊บเดียวนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แป๊บเดียวค่ะ
ก็จะงานแล้ว
ก็คือให้เวลาให้เวลาความสุขตัวเองแป๊บเดียวแล้วก็
อืม
ไป
แต่แต่เดี๋ยวขากลับมาจากงานสี่สี่ทุ่ม
อืม
ก็อยู่ถึงตีห้าไง
ใช่ค่ะก็คือนั่ง
อืม
ช่วงนี้ยาว
นั่ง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 ทำงานเพราะตอนนี้ก็มีงานด้วย
อืม
อืมอืม
มีงานที่ที่ทำนอกจากงานที่ทำที่บ้านแล้วยังมีงานที่ทำที่อื่นด้วย
อืม อืม
อืม
จะถามพอดีเลยว่าเอ่อได้ใช้สิ่งที่เราเรียนมาหรือยัง
ได้ใช้หรือยัง
หรือว่าทำงานตอนนี้บอกทำงานใช่ไหมครับทำงานเกี่ยวกับที่เราเรียนมาไหม
ใช่ค่ะ ทำค่ะทำอย่างที่เรียนมาก็คือทำเอ่อตอนนี้ทำ The Glist เป็นเป็นเป็นเกี่ยวกับเอ่อ luxury service provider ค่ะเป็นเหมือนกับว่า คือถ้าคุณต้องการแบบความ เป็นแบบเหมือนอยากไปดวงจันทร์อยากได้เดรสกูตูเราก็จะไปหามาให้
อืม
โดยหนูจะเป็นตำแหน่งหน้าที่หนูก็จะเป็นเอ่อ fashion and lifestyle expert ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็น editor ในเว็บของเขาด้วยและอีกงานหนึ่งก็
อืม
อืม
เป็นเป็นเกี่ยวกับ retail retailer อย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นแบบ international ที่หนูเรียนมาคือ international fashion retailing
อืม ครับ
หนูก็ทำงานเกี่ยวกับเอ่อ watch retailer ก็คือเป็น เอ่อบริษัทแกมล็อกกับ Tendence อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นาฬิกา
อืม
ก็คือจะเป็นอย่างเงี้ยเลยค่ะนาฬิกา
อืม อืมอืม
อืม
ที่วันนั้นที่งานวันเกิดก็แจกไปสองเรือน
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยนะต้องถามนิดนึง ถ้าจะให้คำนิยามของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
คำนิยามของตัวเองเนี่ยมันคืออะไรคะ ตัวของเราเอง
ทุกคนก็จะมองว่าแบบ โอ๊ย you อยากเป็นแบบไฮโซอยากเป็นเซเลบหรออยากเป็น fashionista อยากเป็นผู้นำทางด้านแฟชั่นอะไรอย่างนี้แบบข่าวที่เขาเขียนกันอะไรอย่างนี้ค่ะ เราก็บอกเลยว่าเมย์ไม่ใช่แบบ fashionista ไม่ใช่ไฮโซไม่ใช่เซเลบไม่ใช่อะไร fashion leader ก็ไม่ใช่เมย์เป็น fashion victim แล้วกันค่ะ
อืม ความหมายคือเป็น
ก็คือเป็นเหยื่อเหยื่อทางแฟชั่น
เหยื่อ เหยื่อของแฟชั่น
อยู่ทางแฟชั่นอืม
ต้องไปตามเอาตามโน่นตามนี่เกาะ
อืม
ตามรันเวย์อะไรเงี้ยก็เป็นได้แค่เป็นได้แค่นั้น เป็นคนที่รักเป็นคนที่ passion ในในในแฟชั่น แต่ว่าจะไปนำจะไปอะไรใครไม่เคยคิดถึงขนาดนั้นนะคะ
ฉันดูที่เขามีและฉันชอบฉันเอา
อืม อืม
ใช่ก็คือใช่ค่ะก็คือว่าเราอาจจะแบบเอ้ยเอามาแต่งก่อน
ถูกไหม
แต่เราไม่ได้ตั้งใจว่าแบบเราต้องเป็นคนแรกนะอะไรเงี้ยไม่ได้จำเป็นแต่ว่า
อืมอืมอืม
เราแบบหยิบมาแล้วคนชอบใส่ก็โอเคเราหนูก็ชอบให้คนใส่แบบแบ่งปันกันอะไรเงี้ยแบบ
อืมอืม
ใส่ตามๆกันสนุกมีความสุขค่ะ
อืม
เมย์ก็อยากบอกว่าแบบ เอ่อทำอะไรที่ตัวเองมีความสุขอะค่ะแล้วก็ทำอย่าเดือดร้อนใครแล้วก็เหมือนกับว่าเอาจุดเด่นของเรามากลบจุดด้อยดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะทำอะไรแล้วแบบ
อืม อืม
เหมือนกับว่ากล้าทำกล้าแสดงออกที่เป็นตัวเองออกมาเลยอะไรเงี้ยค่ะถ้าเรารักทางด้านแฟชั่นแล้วก็
อืม
อันไหนที่เราทำได้เราหาได้ไม่เดือดร้อนใครเราก็ลุกขึ้นมาเถอะค่ะแบบอย่าอย่าติดว่าแบบเราหน้าตาไม่ดีเราแบบหุ่นไม่ดีอะไรอย่างงี้อย่าไปมองตรงนั้นค่ะเอาที่เป็นตัวเราเองแล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนลุกขึ้นมาเลยค่ะผู้หญิงผู้ชาย ใครก็แล้วแต่เพศไหนก็แล้วแต่เป็นกำลังใจให้ค่ะ
โอเคต
อืม
ค่ะ
้องบอกว่าคืนนี้เราได้รู้จักกับไฮโซเซเลบหน้าใหม่ไฟแรงที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทยนะฮะ อย่างมากเลยนะครับเรียกว่าทุกแง่ทุกมุมของชีวิตเธอเลยนะครับกับตัวตนของเธอในวันนี้ครับ
ค่ะต้องบอกว่าแหม ดิฉันส่วนตัวชื่นชมจริง
อืม
ขอบคุณค่ะ
ๆชื่นชมจริงๆนะคะให้กับความที่ว่าน้องเป็นคนมั่นใจ
อืม
ก็บอกแล้วไงมั่นใจไม่แคร์ใคร
อืม
ถ้าเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
อืม อืม
เราแคร์คนที่เขารักเราดีกว่าอย่างที่หนูพูดอันเนี้ยพี่ชื่นชมจริงๆนะครับคุณที่ให้เกียรติกับ
อืม
วี ไอ พี ในวันนี้น้องเมษาค่ะขอบคุณ
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เอาละฮะพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาอร่อยแบบไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ที่ วี ไอ พี ครับ